นี่นะครับ สภาพไอ้เยื่อเข่าซ้ายนะครับ นี่ที่เอาไป กะว่าจะไปเช็ค ปรากฏว่าลวดไล่แข็งนะครับ ก็ เจอไก่ถ่ายนะครับ ลูกอายุ นี่ถึงกับกินข้าวไม่หมดเลยนะครับ นี่หน้าตาเจ็บแค่นี้นะครับ ได้14 นาทีนะครับ ก็มาให้ยาลูกกลอนตองเจนะครับ แล้วก็ยาชุดที่ผมเลี้ยงมีนะครับนี่ แค่นี้ให้แค่นี้นะครับ ให้ไปเลยครับฟื้นตัวไวครับ แล้วก็มาเนี่ยครับประคบร้อนนะครับนี่ต้องต้มน้ำร้อนนะครับน้ำว่านนะครับ ประคบร้อน ให้นะครับ แล้วก็วันแรกนี่ก็ประคบเย็นนะครับ หลังจากที่เอาไป เตะมานะครับ ประคบเย็น น้ำแข็งก่อน พอผ่านไปสักประมาณอีกวันหนึ่งก็ประคบร้อนเลยนะครับเพื่อที่จะให้แผลของเขาเนี่ยที่ช้ำๆนะครับบริเวณที่เป็น จุดเขียวๆนะครับก็จะได้ หายไปนะครับเลือดที่มันจับกันเป็นก้อนเขียวๆก็จะละลาย นะครับตรงนี้ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยนะครับ นี่ไม่ได้อาบเบิ้งนะครับนั่นน้ำร้อนนะครับ เบิ้งนี่ยังไม่ได้เอาใส่นะครับ ก็ ถือเป็นบทพิสูจน์อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับชุดน้ำท่วมที่ผม เหลือนะครับไม่ใช่ว่าไม่แบ่งปันนะครับแบ่งไปหมดนะครับแต่เผอิญมันคอดังแล้วมันเหลือนะครับมันหลุดซ้ายเป็น รอยเหนือนะครับ คู่ของมันนะครับเขาเอาไปนะครับแล้วก็2.5 กิโล เอาไปแล้วเหมือนกันครับน่าจะเก่งอ่ะโทรมาถามมีอีกไหมครับผมว่าไม่มีครับเหลือตัวนี้ตัวเดียวครับ เสียทรงนะครับเพื่อนมันจะ สูงกว่านะครับแล้วก็2.5 กิโล แผลหูเหมือนกันครับสายเลือดปอประวุฒินะครับ นี่แล้วก็ผมก็มาพัฒนากับ สายเลือดนะครับของที่วันนะครับ ที่เป็นไก่ข้างหน้านะครับที่เป็นสาขาหรือว่าเป็นที่เอาไก่ปฏิวัติฟาร์มนะครับมาเพาะนะครับเพราะฉะนั้นเห็นมันเล็กๆแบบนี้กระดูกมันงอนนะครับ ไม่งั้นมันรับแข้งไก่ถ่ายไม่ได้นะครับ5 นาทีแรกอย่างที่ผมว่านะครับแทบไม่ได้ตีนะครับเขาเตะครับนี่ครับหัวคิ้วเอย ต่ำกว่าเขาอีกนะครับ นี่หัวคิ้วเอยเนี่ยโดนทั้งสองข้างนะครับ พันเทปแค่2 รอบนะครับ พันเทปแค่2 รอบนะครับ ให้ดูตอนนะครับ นี่แค่นี้นะครับ แค่นี้นี่บอดได้นะครับ พันเทปนะครับ บอดได้นะครับนี่ ทรงของเขานะครับไม่สูงนะครับ ผมพัฒนามาก็จากพระพุทธที่มันมีเบอร์แข้งและ ตีแผลลึกนะครับ ปรากฏว่าเอาใส่แม่ที่มีแข้งหน้ามีเหลี่ยมหน่อยออกมาเป็นตัวนี้นะครับมันก็ ผมอยากเห็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เขาแบ่งไปมันจะมีเหลี่ยมหน่อยครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นโยกนะครับยกล่างครับผม นะครับ ต่ำนะครับ แต่เป็นไก่จับสองท่อนนะครับ เป็นไก่จับสองท่อนนะครับ ไม่ใช่ท่อนเดียวนะครับ เป็นสองท่อนนะครับ แต่ถ้าเวลาไปเปรียบไปแล้วมันก็เสียเปรียบเขาอยู่ดีนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะไปพัฒนาอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวผมต้องหาตัวเมีย นะครับ ที่จะมา ทับไว้สักแม่สองแม่ดู นะครับ ตอนนี้ยังหนุ่มๆนะครับไก่9 เดือนนะครับ นะครับ แต่กระดูกงอนนะครับ เห็นแบบนี้นะครับ รับแข้งได้นะครับ นะครับพ่อมันเลยตั้งชื่อว่าน้ำตาไหลนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็นสายเลือดปอประวุฒินะครับ ที่ผมแบ่งเขามาแล้วก็ มาพัฒนานะครับ ก็เห็นตามแผลตีนะครับ ชื่นชมมากครับเด่นมากครับ เรื่องแผลตีตีย้ำแผลครับ จาก5 นาทีแรกไม่ได้เขานะครับ เขาตีสี่เรา เขาตีสี่ตีสามเราได้ครั้งเดียว นะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ พอเราหยิบได้ทีสองทีปุ๊บมันเริ่มยันยานเริ่มเปลี่ยนนะครับ จากที่ขยันออกแข้ง นะครับ ขยัน เตะขยันอะไรปุ๊บเนี่ยพอเราหยิบได้ปุ๊บกันนั้นเริ่มไหลนะครับ เริ่มไหลเริ่มจุดแผลตีนะครับ เราตีเข้ากว่านะครับ ถ้าเขาตี3 ครั้งเราตีครั้งเดียวเนี่ย ถ้าเราแม่นพอเนี่ยก็อยู่นะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเขาตีสองแหละกำนั้นเราใส่ละบับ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  มันต้องถามครับ14 นาทีครับ ไก่ถ่ายจับออกนะครับ ยอมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ มีอนาคตอีกตัวหนึ่งนะครับ เสียอย่างเดียวครับ เสียทรงครับ นอกจากไปพัฒนาอีกชั้นหนึ่งนะครับ อีกชั้นหนึ่งนี่ผมจะหาแม่ที่มันปากไวทรงดีนะ